แน่นอนครับ ต่อไปนี้คือสคริปต์รีวิวรถกระบะ 2025 Isuzu D-MAX 4x4 เป็นภาษาไทยความยาวประมาณ 900 คำพร้อมเริ่มต้นแบบที่คุณต้องการ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Thailand Precision Drive วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับรีวิวฉบับเต็มของรถกระบะสายพันธุ์แกร่งที่หลายคนรอคอย นั่นก็คือ 2025 Isuzu D-MAX 4x4 รุ่นใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมดีไซน์ที่ทันสมัยมากขึ้น สมรรถนะที่เหนือชั้นและเทคโนโลยีความปลอดภัยแบบจัดเต็ม สำหรับใครที่กำลังมองหารถกระบะที่ทั้งลุยได้จริง ขับขี่ดีและมีความคุ้มค่าในทุกด้านห้ามพลาดรีวิวนี้เด็ดขาดครับ เริ่มกันที่ภายนอกกันก่อนเลยครับ Isuzu D-MAX 4x4 ปี 2025 มาในรูปลักษณ์ที่ดุดันยิ่งขึ้น ฝากระโปรงหน้าถูกออกแบบให้มีเส้นสายคมชัด ช่วยเพิ่มความรู้สึกแข็งแกร่งกระจังหน้าขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่ทรงหกเหลี่ยมขนาดใหญ่ พร้อมลายโครเมียมและสีดำเงาให้ความรู้สึกพรีเมียมในแบบออฟโรด ไฟหน้า LED โปรเจคเตอร์พร้อมไฟส่องสว่างเวลากลางวันแบบ Daytime Running Light ที่ออกแบบให้ดูโฉบเฉี่ยวและทันสมัยยิ่งขึ้น ไฟท้ายแบบ LED ดีไซน์ใหม่ทรงตัว L กลับหัวช่วยเสริมลุคสปอร์ตให้กับตัวรถ ล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วลายใหม่สีทูโทนให้ความรู้สึกแข็งแกร่งพร้อมลุยทุกเส้นทาง รวมถึงการยกความสูงของช่วงล่างที่เพิ่มขึ้นเล็กน้อยในรุ่น 4x4 เพื่อการผ่านอุปสรรคที่ดีขึ้นนอกจากนี้ยังมีสกู๊ปฝากระโปรงและแร็คหลังคาในบางรุ่นย่อย เพิ่มอารมณ์ลุยได้อย่างลงตัว ถัดมาที่ภายในห้องโดยสาร Isuzu D-MAX 4x4 ปี 2025 ถูกออกแบบให้ทันสมัยและหรูหรายิ่งขึ้น โดยคงคอนเซปต์ Tough but Smart เอาไว้ได้อย่างดีวัสดุตกแต่งภายในใช้แบบ soft touch มากขึ้นในจุดที่สัมผัสบ่อยแผงแดชบอร์ดดีไซน์ใหม่พร้อมจออินโฟเทนเมนต์แบบสัมผัสขนาด 9 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบเสียงแบบ Dynamic Surround ที่ให้มิติเสียงรอบทิศทางชุดมาตรวัดแบบดิจิทัลขนาด 7 นิ้วพร้อมหน้าจอมิดแสดงข้อมูลการขับขี่ได้อย่างชัดเจน เบาะนั่งคนขับปรับไฟฟ้า 8 ทิศทาง และวัสดุเบาะที่ใช้แบบหนังผสมวัสดุกันน้ำในบางรุ่น เพื่อความสะดวกในการดูแลรักษาพื้นที่ห้องโดยสารยังคงกว้างขวางทั้งด้านหน้าและด้านหลัง พร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังและพอร์ตชาร์จ USB ครบครัน ในเรื่องของขุมพลัง 2025 Isuzu D-MAX 4x4 ยังคงใช้เครื่องยนต์ดีเซล 3.0 ลิตรเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์ให้พละกำลังสูงสุด 190 แรงม้าแรงบิด 450 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดที่ตอบสนองดีและต่อเนื่องในการขับขี่ ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ Shift on the Fly ที่สามารถเปลี่ยนโหมดการขับเคลื่อนจาก 2H เป็น 4H หรือ 4L ได้ทันทีแม้รถยังเคลื่อนที่อยู่ พร้อมระบบล็อกเฟืองท้ายแบบ Electronic Rear Diff Lock ที่ช่วยให้การผ่านทางลุยโคลนหรือพื้นผิวลื่นทำได้มั่นใจยิ่งขึ้น การควบคุมพวงมาลัยไฟฟ้าในรุ่นนี้ถูกปรับจูนใหม่ให้เบาขึ้นในความเร็วต่ำและมั่นคงในความเร็วสูง ส่วนช่วงล่างใช้แบบอิสระปีกระหนกคู่ด้านหน้าและแหนบซ้อนด้านหลัง ให้ความนุ่มนวลในการใช้งานจริงทั้งในเมืองและนอกเมืองอย่างดีเยี่ยม ด้านความปลอดภัย Isuzu D-MAX 4x4 ปี 2025 จัดเต็มด้วยเทคโนโลยี ADAS Advanced Driver Assistance System อาทิเช่นระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ AEB ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนพร้อมพวงมาลัยช่วยประคอง ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ระบบเตือนจุดอับสายตาและกล้องมองรอบคัน 360 องศาพร้อมระบบช่วยจอดนอกจากนี้ยังมีระบบควบคุมการทรงตัว ESC ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน HSA และระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางชัน HDC เรียกได้ว่าทั้งการขับขี่บนถนนและการลุยแบบออฟโรดก็ให้ความมั่นใจได้ทุกเส้นทาง สำหรับจุดขายที่ทำให้ 2025 Isuzu D-MAX 4x4 โดดเด่นเหนือคู่แข่งคือความสมดุลระหว่างความแข็งแกร่งและเทคโนโลยีที่ทันสมัย ดีไซน์ใหม่ที่มีความพรีเมียมขึ้นแต่ยังคงความดุดันแบบสายพันธุ์กระบะ ตัวรถมีการพัฒนาในเรื่องของ NVH Noise Vibration Harshness ให้เงียบและนุ่มนวลมากขึ้นในห้องโดยสาร อีกทั้งระบบขับเคลื่อน 4 ล้อที่ไว้ใจได้จริงพร้อมฟีเจอร์การใช้งานที่ตอบโจทย์ทั้งคนเมืองและสายลุย และที่สำคัญคือค่าบำรุงรักษาที่ยังอยู่ในระดับสมเหตุสมผล พร้อมบริการหลังการขายที่ทั่วถึงของ Isuzu ในประเทศไทยซึ่งถือเป็นข้อได้เปรียบอย่างมากเมื่อเทียบกับคู่แข่ง ราคาจำหน่ายของ 2025 Isuzu D-MAX 4x4 เริ่มต้นประมาณ 120,000 บาทไปจนถึงรุ่นท็อปสุดประมาณ 1,350,000 บาทแล้วแต่รุ่นย่อยและอุปกรณ์เสริมที่เลือก ซึ่งเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ทั้งสมรรถนะความทนทาน เทคโนโลยีและดีไซน์ถือว่าคุ้มค่าและน่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียว สรุปโดยรวม 2025 Isuzu D-MAX 4x4 คือรถกระบะที่เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถที่พร้อมลุยในทุกสถานการณ์ แต่ก็ยังให้ความสะดวกสบายและความทันสมัยภายในห้องโดยสาร ความน่าเชื่อถือของเครื่องยนต์ ความแข็งแกร่งของช่วงล่าง และเทคโนโลยีความปลอดภัยที่ทันสมัย ทำให้ D-MAX รุ่นนี้ยังคงเป็นหนึ่งในตัวเลือกอันดับต้นๆของตลาดรถกระบะเมืองไทยอย่างไม่ต้องสงสัย หากคุณกำลังมองหารถที่ใช้งานได้จริงทั้งในชีวิตประจำวันและในการเดินทางผจญภัย D-MAX 4x4 คันนี้คือคำตอบครับ และนี่คือทั้งหมดสำหรับรีวิววันนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Thailand Precision Drive ไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ หากต้องการเวอร์ชั่นตัดต่อสั้น เพิ่มคำบรรยาย หรือแปลงเป็นเสียงพากย์ได้เลยนะครับ